สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาว และการวิเคราะห์ดวงดาว ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ดวงดาวในการยกย้ายราศีที่มีผลต่อชาวธนูและลัคนาธนูกันก่อน โดยจะมีดาวราหูแล้วก็ดาวอาทิตย์มีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวธนูลัคนาธนูมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับ มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสบดีเลขห้าได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนปุตตะนะครับ เป็นตำแหน่งราชเกณฑ์ เป็นตำแหน่งที่ตัวคุณเองค่อนข้างดูมีสติปัญญาความคิดความสามารถที่ดีมากๆเลย มีการริเริ่ม มีการคิด มีการตัดสินใจ มีการทำอะไร มักจะมีความสำเร็จเข้ามาอยู่ในตัวในตนมากขึ้น เพราะอิทธิพลของดาวประจำตัวได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับ และอยู่ในเรือนปุตตะ และตำแหน่งเป็นราชเกณฑ์ด้วย ทำให้ชาวธนูลัคนาธนูนั้นมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างดู ไปในทิศทางดีมากๆ แล้วก็ positive มากๆ กับในเรื่องของความรู้สึกกับสิ่งต่างๆรอบตัวเองนะครับ ทำให้ทุกอย่างดูโอเค แล้วก็ดูดีมากขึ้น โดยเฉพาะหลังประมาณ สิบเจ็ด ตุลาเป็นต้นไปดาวราหูจะย้ายออกไปที่ภพเรือนพันธุ จะทำให้ดาวประจำตัวนั้นอยู่ในตำแหน่งที่เป็น ราชเกณฑ์ แล้วก็เป็นตำแหน่ง ราชาโชคนะครับทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นประสบความสำเร็จได้ดีขึ้น อุปสรรคปัญหาจะเริ่มคลี่คลาย อะไรที่เคยมีความรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเอง อะไรที่มันมีความรู้สึกที่มีความขุ่นข้องหมองใจความขัดในเรื่องของความรู้สึกระหว่าง บุคคลอื่นกับ ญาติพี่น้องกับบริวารเพื่อนพ้องอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างที่จะแบบเหมือนโอเคขึ้นลงตัวขึ้นดูดีขึ้นนะครับ เริ่มสอดคล้องไปในทางเดียวกันมากขึ้น มีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างนั้นประสบความสำเร็จได้รับการยอมรับกับบุคคลอื่นที่ดีขึ้น โดยเฉพาะคนที่มีอายุน้อยกว่า หรือบริวารจะค่อนข้างดูโอเคกับเราดีมากๆนะครับ เอ่อ ประมาณนี้เลย ดังนั้นบอกเลยว่าชาวธนู ลัคนาธนูรับแบบเต็มๆเลยนะครับ รออีกสักนิดหนึ่ง สิบเจ็ด ตุลาเป็นต้นไป ทุกอย่างจะคลี่คลายและดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยสำหรับชาวธนู ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของภาวะการเงิน การเงินของคุณเนี่ยนะครับ ครองด้วยราศีมังกรเลื่อนขึ้นไปที่ราศีกุมเป็นภพเรือนสหัชชะ เขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งโยกกับลัคนาโยกหน้า คำว่าโยกหน้าแปลว่าตัวคุณเองนั้นมีโอกาสที่จะมีแรงโน้มเอียงแรงพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นโฟกัสเรื่องของอนาคตนะครับเราอาจจะมีการแบบหาเงินหาทองมากขึ้นมีการโฟกัสเรื่องผลประโยชน์เรื่องรายได้สิ่งต่างๆดีขึ้นสามารถที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตตรงที่ว่าดาวเสาร์จะได้ตำแหน่งเป็น อุดมนะครับนรราศีให้กับชาวธนูด้วย การที่การเงินเนี่ยเป็นอุดมเกณฑ์แปลว่าเราจะได้เงินอุดมสมบูรณ์ได้เงินเยอะเงินดีนะครับเงินเป็นถุงเป็นถังมากขึ้นนะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีแต่ดาวเสาร์เนี่ยมันจะต้องแบบ เขาเรียกว่าเหมือนกับเราต้องใช้ความอดทนความพยายามมากหน่อยแต่ผลที่ได้ก็จะมากตามขึ้นไปด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นชาวธนูก็เต็มที่เลยนะครับกับเรื่องของการหาเงินหาทองเนี่ยมันจะได้รับผลประโยชน์ในสิ่งที่เราควรจะได้รับแล้วก็ได้ผลดีนะครับเหนื่อยแต่มีเงินมีทองค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับอันนี้มันก็ถือว่าไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเคยอยู่ในตำแหน่งโยกหน้าของผมเนี่ยนะครับบอกเลยว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่พีคมากๆนะได้จังหวะได้โอกาสดีๆหลายๆอย่างอันนี้ขนาดไม่ใช่เรือนการเงินนะแต่เนี้ยของธนูเนี่ยเป็นเรือนการเงินเลยนะแปลว่ายังไงก็ได้แบบเป็นกอบเป็นกำเยอะพอสมควรเลยแหละนะครับนะประมาณนี้แต่ว่ามันอาจจะดู drop ลงมานิดหน่อยเพราะว่าเศรษฐกิจโลกมันอาจจะดูแบบชะลอตัวนิดนึงเนาะแต่ยังไงคุณก็ยังได้ผลลัพธ์ผลดีจากดวงของบุคคลอยู่แล้วมันก็มีโอกาสที่จะดีกว่าคนอื่นได้อยู่นะครับแต่มันอาจจะไม่ได้ดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยก็ได้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ดีขึ้นไปแบบนี้เป็นต้นเนาะยังไงก็อดทนนิดนึงนะครับก็จะมีความสำเร็จเข้ามาสู่ตัวคุณเองมากขึ้นด้วยเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานนะครับอิทธิพลการงานกันบ้างการงานของชาวราศีธนูคือราศีกันครองด้วยดาว พุธเลขสี่ได้โคจรไปอยู่ในเรือนลาภะ อืมก็มีโชคมีลาภเรื่องการงานที่ดีมากๆเลยและดาวศุภะก็โคจรเข้ามาอยู่ในราศีกันภพเรือนกัมมะเนาะ ก็แปลว่าเอาแปลรวมๆแปลว่าชาวธนูลัคนาธนูจะมีลาภผลรายได้การเงินนะครับแล้วก็เรื่องการงานที่ประสบความสำเร็จดีมากๆเลยนะครับมีโชคมีลาภมีการได้รับการยอมรับการสนับสนุนที่ดีแต่มันก็จะมีปัญหาเข้ามาอึดอัดใจเล็กๆนะครับกับในเรื่องของผลประโยชน์รายได้สิ่งต่างๆโดยเฉพาะใครที่ลงทุนร่วมกับ partner หุ้นส่วนนะครับรายได้อาจจะดีนะรายได้อาจจะปังรายได้อาจจะเข้ามาแบบ มากมายแต่มันจะมีประเด็นมีปัญหาให้ต้องปรับต้องเคลียร์กันนิดนึงเนาะวิสัยทัศน์ของเขากับเราอาจจะดูไม่ค่อยเหมือนกันก็ต้องแบบให้เวลาในการที่จะต้องแบบเจรจานะครับพูดคุยตกลงอะไรกันนิดนึงเนาะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องให้เวลาในการที่จะต้องคิดกันตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างแต่อย่างน้อยยังไงเราก็มีการเติบโตการพัฒนาที่ดีขึ้นดาวการ งานเนี่ยนะครับไปอยู่ในเรือนลาภะจะมีโชคมีลาภดีแล้วได้รับการยอมรับการสนับสนุนจากบุคคลอื่นแล้วนะครับทำอะไรก็มักจะมีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีแต่ก็ต้องต่อสู้ด้วยความ เขาเรียกว่าอะไรต่อสู้ด้วยความอดทนพยายามอ่ะมันจะมีผลลัพธ์มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณเองได้และมีการเติบโตมีการต่อยอดมีการพัฒนาที่ดีดาวสุภะคือดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับมาอยู่ในเรือนกัมมะแปลว่าชาวธนูจะสามารถแบบมีแนวความคิดมีจินตนาการมีความคิดกว้างไกลมีในเรื่องของการต่อยอดการพัฒนาดีมี create นะครับ creative ต่างๆดีขึ้นพัฒนามากขึ้นเติบโตดีขึ้นนะครับทำให้เราได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมการงานมีความโดดเด่นมากขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะก็ทำให้เรามีโอกาสดีๆเข้ามากับชีวิตมากขึ้นด้วยเช่นกันมันเป็นผลลัพธ์ผลต่อเนื่องกับกันและกันนี่แหละเห็นไหมมันก็จะเป็นแบบทำให้มีความ สุขความสำเร็จในสิ่งต่างๆมากขึ้นดาวราภะกับดาวอลิก็ไปอยู่ในเรือนสุภะคือดาวศุกร์แปลว่าตัวเราเองนะครับมีปัญหาจะมีคนช่วยเหลือโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะหรือว่าเราไปอาสาไปช่วยเหลือไปอะไรแบบเนี้ยเราก็จะได้ผลงานนะครับหรือเราแบบพยายามต่อสู้แก้ไขปัญหาได้เราก็จะได้ผลงานได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีสิ่งที่ตอบรับนะครับกับในเรื่องของ ความสำเร็จนะมีการปรับเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งโปรโมทต่างๆได้สำหรับชาวธนูแล้วก็ลัคนาธนูเนาะเพราะดาวประจำตัวก็เป็นตำแหน่งราชาโชคด้วยมันก็เลยทำให้ประกอบกันแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างมักจะมีโอกาสดีๆเข้ามากับชีวิตของคุณและมีการลงตัวมากขึ้นแต่มันจะมีปัญหาในเรื่องของคำพูดการสื่อสารนิดนึงให้เราต้องปรับต้องค่อยๆแก้ไขแล้วก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันไปพูดอะไรคิดอะไรควรจะต้องแบบไตร่ตรองก่อนตรึกตรองก่อนบางทีพูดไปโดยที่ไม่คิดแต่คนอื่นเขาคิดไงมันก็อาจจะมีประเด็นมีปัญหาความอึดอัดหรือคำพูดบางคนอาจจะพูดไม่เข้าหูเราหรืออาจจะดูไม่โอเคกับเราบ้างอันนี้ก็ต้องให้เวลาในการคิดการตัดสินใจนะครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะค่อยๆดีขึ้นในช่วงของเอ่อประมาณสิบเจ็ดนะครับ ตุลาคมเป็นต้นไปดาวราหูจะมาอยู่ในราศีมีนเป็นภพเรือนพันธุเนี่ยเล็งมาที่ดาวอาทิตย์ภพเรือนการงานระมัดระวังจะมีคนใส่ร้ายป้ายสีนิดนึงหรือมีคนที่แบบดิสเครดิตเรามีคนไม่ชอบเราอาจจะแบบเลื่อยขาเก้าอี้ได้อันเนี้ยเราต้องระมัดระวังไม่ต้องระแวงแต่ว่าให้ระมัดระวังตัวเองแล้วก็อย่าโดดเด่นจนเกินไปเพราะเราจะมีภัยมีปัญหาเข้ามากับชีวิตของตัวเราเองพยายามนิ่งๆเงียบๆสันโดษแล้วทุกอย่างจะดีเองนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักกันบ้าง ชาวราศีธนูนะครับมี ความรักความสัมพันธ์คือราศีเมถุนครองด้วยดาวพุธเลขสี่ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือน ลาภะแปลว่าความรักความสัมพันธ์นั้นมีโอกาสที่จะมีเสน่ห์เมตตามีลาภมีผลมีความรักที่ดีขึ้นมีความรักความสัมพันธ์ที่มีความสำเร็จนะครับมีความรักมีความสัมพันธ์ที่อาจจะดูมีโชคลาภที่ดีแต่ เพราะดาวพุธกับดาวอังคารกุมกันนะครับดาวประจำความรักของคุณคือดาวพุธนะครับแล้วมาเป็นกุมกันกับดาวอังคารอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะถึงแม้จะอยู่ในเรือนลาภะแปลว่าเราก็จะดูดีมีเสน่ห์มีโชคมีลาภมีอะไรที่ดีแต่บางครั้งอ่ะอาจจะมีเพศตรงข้ามอ่ะ เข้ามาหาตัวเราเองนะครับมันเลยทำให้ตัวเราเองอ่ะอาจจะมี ปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีต่ออีกบุคคลหนึ่งทำให้อาจจะมีความแบบหึงหวงกันทะเลาะกันหรือมีปัญหาความไม่เข้าใจกันบ้างในเรื่องปัญหาสิ่งต่างๆเหล่านี้เพราะอาจจะมีคนมาเข้าหาเรามากขึ้นอะไรแบบเนี้ยทำให้คู่ครองคนรักของเราอาจจะเข้าใจผิดมีปัญหาใจกันอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับชาวธนูแล้วก็ลัคนาธนูเนาะก็พยายามชัดเจนคุยกันให้ดีแล้วก็พยายามอย่าจุดประเด็นพยายามค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆดูกันไปบางทีปัญหาอุปสรรคมันเข้ามาแล้วเราอาจจะยังไม่ตั้งเนื้อตั้งตัวมันอาจจะทำให้เราแบบพูดหรือเจรจาอะไรอาจจะใช้อารมณ์จนเกินไปมันก็อาจจะเกิดปัญหาได้อันนี้เราก็ต้องพยายามค่อยๆคิดค่อยๆทำกันไปนะครับยังดีที่ดาวประจำตัวเป็นราชาโชคเล็งมามันอาจจะทำให้เราแบบมีสติกับการยับยั้งหรืออาจจะแบบมีโอกาสที่เราจะคิดหรือตัดสินใจทำอะไรเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ เหมือนกับคลี่คลายสถานการณ์แก้ไขบรรเทาปัญหาสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้บ้างนะครับไม่มากก็น้อยแต่ยัง แต่ยังไงมันก็โอเคถือว่าดีขึ้นนะครับก็ทำให้เราสามารถลงตัวกับความสัมพันธ์ได้ดีขึ้นโอเคขึ้นนะครับถ้าเราพยายามมองการไกลในระยะยาวนะครับพยายาม เขาเรียกว่าเหมือนกับว่าเข้าใจกันจับมือร่วมกันไปนะครับในเมื่อเราเลือกที่จะเป็นแฟนกันแล้วนะครับเป็น เป็นอะไรที่เป็นความสัมพันธ์กันแล้วเราก็ต้องจับมือกันก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมันจะทำให้เราเติบโตมันจะทำให้เราพัฒนามันจะทำให้เราค่อนข้างดูมี สิ่งดีๆกับในเรื่องของการเปิดรับเปิดกว้างนะครับยอมเปิดใจยอมรับแล้วก็เรียนรู้กันพัฒนาไปแล้วเราจะมีการเติบโตแล้วก็ความรักนั้นดีขึ้นประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนะครับก็ฝากไว้สำหรับชาวธนูประมาณนี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ